มาค่ะ วันนี้นะคะ ทานข้าวกันข้าวผัดค่ะวันนี้ ผัดข้าวให้น้ำเหนือนะคะ วันนี้ข้าวผัดของเราก็ออกมาหน้าตาแล้วก็สีสันก็แอบพอใช้ได้อยู่นะคะอันนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะถูกปากน้ำเหนือหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้เพิ่งเลิกจากโรงเรียนมาค่ะ นี่ค่ะ อืม สีสันก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองให้น้ำเหนือชิมกันนะคะว่าน้ำเหนือจะโอเคไหมนะวันนี้ อืมอืมน้ำเหนือมาแล้วหิวข้าวมาก อืมเป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
ได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่ถือว่าอร่อยนะคะเพื่อนๆอืมไม่รู้ว่าถ้วยนี้จะกินหมดหรือเปล่านะคะแหมดูจริงๆคือถ้วยนี้ใหญ่มากนะคะ เป็นกระมังเลยนะ <laughs> เป็นกระมังเลยนะอันเนี้ยอ่าน้ำเหนือกินแล้ว ได้อยู่อืมกินอร่อยเลย หน้าตาข้าวผัดก็เป็นประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้กิน เย็นนี้ก็เลย ผัดข้าวให้กินอืมกลับมาก็บ่นหิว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 อือหือเร่งให้แม่ผัดข้าวให้นะคะ อันนี้ อืมมีผักกาด มีคะน้านะคะ มีแครอท มีหมู แล้วก็มะเขือเทศนะคะ อันนี้ใส่เข้าไป เพราะว่าน้องโตแล้วน้องทานได้หมด ก็เลยใส่ไปเลยนี้โอเค วันนี้ก็แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกับเมนูใหม่กันค่ะ